สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุสราสังขาว มีความสงสัยเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ดิฉันจะพาไปถามเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
เรามีดวงอาทิตย์ที่ยังส่องเป็นไปตามคันลองและเหตุผล
ตามมาค่ะ
นั้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณเรืองยศ
จึงมีความแปรผันและแปรเปลี่ยนเป็นกงกรรมกงเกวียนอยู่อย่างนั้น
นี่เธอ พอจะรู้เรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยบ้างไหม
รู้สิ เราอ่านหนังสือบทนี้มาแล้ว
ช่วยทบทวนให้เราด้วยนะ
ได้จ้ะ
จะเป็นชีวิตหรือก้อนหินย่อมมีวันสิ้นสลาย ไม่มีวันฟื้นหนีไป
หน้าที่พลเมืองคือ การคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว
อ๋อ คือไม่เห็นแก่ตัว
2. มีวินัย
คือ ควบคุมพฤติกรรมตนเองให้อยู่ในสังคมได้
3. รับผิดชอบต่อหน้าที่
คือรู้จักหน้าที่ของตนเอง
4. ความอดทน เนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมเล่นแบบเด็กๆอยู่ได้
เขาขอโทษ
คือสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เมื่อเผชิญปัญหา
5. รู้จักประหยัดอดออม ออมเงินวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าของเรานะคะ
รู้จักใช้เงินอย่างคุ้มค่า รู้จักอดออม
6. การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
นี่ตีหมอนั่นก็ได้ลุงเจ๊เอาไปนี่อย่างแต้เนี่ยเขาไหน
ชนะแล้ว
โอ๊ย ไม่เล่นแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เธอชนะอีกแล้ว
ไม่เป็นไร เมื่อเล่นเกมแล้วเราต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา
รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน
7. มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความจริงใจ ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือการคดโกง
และข้อสุดท้ายก็คือการอนุรักษ์ความเป็นไทย
อ๋อ คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
เย้ ฉันเข้าใจแล้ว
เมื่อเราเข้าใจแล้วก็ต้องปฏิบัติทำตามด้วย
ไม่คืนหวนใดได้รู้ เป็นสัจธรรม